ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ เอามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีก ครับ FC ครับก็มี FC ทั้งโทรทั้งคอมเมนต์มาหาพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ว่าเลขวิ่งบนตัวเดียวนั่นน่ะ อยากได้สูตรที่มันเข้าเก่าแม่นบ่ครับ FC เพราะว่ามื้อนี้พ่อแต้มลงไปสูตรหนึ่งเนาะครับเนาะเมื่อวานนี้พ่อแต้มลงไปสูตรหนึ่งมันได้สอง พ่อแต้มก็ได้บอกให้ฟังอยู่นะครับเนาะสองนี่อาจ มันไปได้ทั้งหลักร้อย นะครับ10หน่วยร้อยมันไปได้เนาะครับ FC เนาะฉะนั้นแล้ว เขาก็ พิจารณาเบิ่งเอาเนาะครับ FC เนาะ แต่ว่าอยู่ในสูตรมาครบบนมันบ่มีสองแม่นบ่ครับ หรือว่าสองมันสิไปหลักร้อยพ่อแต้มก็บ่รู้เนาะครับเนาะ ก็ พิจารณาเบิ่ง ครับวันนี้พ่อแต้มก็สิพามาเบิ่งสูตรเก่าที่พ่อแต้มลงให้แล้วเนาะครับเนาะ FC ก็ว่าบ่เห็น ให้พ่อแต้มลงให้เบิ่งใหม่แน่ว่าซั่น วันนี้พ่อแต้มก็สิพามาเฮ็ดเบิ่งเนาะครับเนาะ ก็อย่าว่าพ่อแต้มเด้อครับเด้อเอาสูตรเก่ามาลง ครับ FC เนาะผู้บ่เห็นก็มีว่าซั่น ครับเอาพ่อแต้มพาเฮ็ดเบิ่งจัก2-3งวดครับ FC 3งวด4งวดนี่แหละเนาะครับเนาะ เดี๋ยว3 1 2 3 3งวดนี่ก็ได้ครับ FC เนาะเอา981เนาะ981 417ล่าง61 287 002 6 2 0 4 0 5ล่าง53 1 1 5 9 2 7 9ล่าสุดครับ FC 4 3 6 5 9 4 ล่าง14นะครับเนาะ893 447ครับ FC ซัดอยู่ตรงครับเนาะ อันนี้คือเลขหน้านะครับได้ FC เด้อ ครับนี่คือเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง ตัวนี้ เลขท้าย ครั้งที่หนึ่งครับ บ่ครับ เตรียมเริ่มจากนี้บ่ครับนี่981417นี่เลขหน้าครั้งหนึ่ง287นี่ครับ เลขท้ายครั้งที่หนึ่ง002 287 002มาต่อมากะเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง159 279ครับ159 279ครับล่าสุดที่ออก ผ่านมาเมื่อกี้นี่ครับ เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง893เลขท้ายครั้งที่หนึ่ง447นะครับเนาะนี่ครับ893 447นะครับ FC ครับ วันนี้เอาตัวใดมาบวกมาลบกันเนาะครับเนาะ FC เนาะ FC ผู้ใดไปแล้วก็อย่าว่าพ่อเตรียมเด้อครับเด้อผู้บ่อนใดก็ว่าบ่เห็นคลิป พ่อเตรียมก็เลยจำเป็นได้เอามาลงให้อีกเนาะครับเนาะ ครับผม ครับ หลักแสนครับ FC หลักแสน หลักหมื่น หลักสิบ เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง กับหลักสิบ เลขท้ายครั้งที่หนึ่ง นี่ครับ มันจะมีบวก 4คงที่ครับ FC เดี๋ยวพอเตรียมขีดไว้ก่อนเนาะ ครับเข้าใจเนาะ FC เนาะ ขีด3เทื่อกับบวก3เทื่อนี่ครับ บวกพร้อมกันครับ อันนี้39 39 27พอเตรียมไม่นับตัวเจ็ดนะครับเนาะ7บวก8บวก1บวก8บวก0เข้าก็บ่ต้องบวกนะครับ FC เนาะก็บวก2บวก4คงที่ครับ ครับได้30ครับ FC 30เฮาก็เอาแต่0เนาะครับเนาะ ครับ FC อันนี้3เทื่อ36 3 6 18พอเตรียมมีนับเอาแต่8เด้อครับเด้อ8บวก2บวก0เฮาก็บ่ต้องบวกเนาะครับเนาะก็มาบวก5 5บวก อันนี้บวก3เทื่อ3 7 21พอเตรียมจะนับเอาแต่1นะครับเนาะ1บวก9บวก บวก4คงที่ครับ4บวก ครับ FC ที่ได้ คอมเมนต์มาหรือว่าโทรมาหาพ่อแต้มเนาะครับเนาะที่ว่ามันได้เก้านะครับได้29 29เฮาก็เอาแต่เก้านะครับ FC เนาะ เอางวดที่จะถึง วันที่16สิงหาคมนี่ครับ FC 3 4 3 4กับ12 12พอเตรียมนับเอาแต่2ครับ2บวก3บวก9บวก9บวก อันนี้ก็3 4 12 12พอเตรียมนับเอาแต่2นะครับเนาะ2บวก7บวก บวก4คงที่ครับ4บวก ครับ FC ได้36 36นะครับเนาะเอาแต่6ครับ FC นี่ครับ ได้6ตัวเดียว เลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับเด้อ FC วิ่งบนตัวเดียวที่ FC ได้คอมเมนต์ได้โทรมาหาพ่อแต้มเนาะครับเนาะคือบ่สูตรนี้ลงให้แด่บ่เห็นว่าซั่นสูตรที่มันได้เก้าตัวเดียวงวดที่ผ่านมานะครับศูนย์มันก็มาเข้านี่เนาะครับเนาะศูนย์ก็มาเข้าหลัก10 05ล่าสุดที่เราเห็นกันครับ FC 9 9ก็มาหลัก10อีกครับเนี่ยครับงวดนี้วันที่16สิงหาเนี่ยครับ FC มันได้6เนาะครับเนาะครับ FC ที่โทรมาหรือว่าคอมเมนต์มาหาพ่อแต้มพ่อแต้มกลับขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อที่ว่าบ่เห็นเนาะว่าจะให้พ่อแต้มลงให้เบิ่งอีกไม่ครับผู้ใดไปแล้วก็ว่าพ่อแต้มแล้วเนาะครับเนาะครับเพราะว่า FC พ่อแต้มก็หลายคนหลายท่านเนาะครับเนาะอาจจะบ่เห็นก็มีเอาแคปหน้าจอให้เบิ่งนะครับเด้อ FC ผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ FC เนาะครับแล้วพ่อแต้มก็ขอตอบคอมเมนต์ FC ไปนำเพราะว่าสูตรนี้สูตรที่พ่อแต้มลงให้นะครับเนาะนี่ครับมันได้2ก็บ่รู้ว่ามันสิมาจังใดบ่มาจังใดเนาะครับ FC เนาะหรือมันสิมาหลักร้อยก็บ่จักครับเฮาก็เอาไปไว้เบิ่งไปเป็นแนวทางซะก่อนเนาะ FC เนาะครับนี่ล่ะพอมี FC คอมเมนต์มาหาพ่อแต้มอยู่อันสูตรมาครบล่างหั่นน่ะคือบ่มี2ว่าซั่น <laughs> หมายโอ้มาครบบนโอ้ยพ่อแต้มก็เว้าไปสูตรที่มาครบบนคือบ่มี2ว่าซั่นครับอัน2บ่มีตัวนี้มี2หรือมันจะไปหลักร้อยก็บ่จักเนาะ FC เนาะเฮาก็เอาไปไว้เบิ่งซะก่อนพิจารณาเบิ่งซะก่อนเด้อ FC เด้อครับผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะครับเนาะครับเอาแคปหน้าจอให้เบิ่งครับนี่สูตรเลขบนเนาะครับเนาะเลขวิ่งบนตัวเดียวนี่ล่ะงวดที่ผ่านมามันได้เก้านี่เนี่ยงวดนี้มันได้6ครับ FC เดี๋ยวพ่อแต้มก็สิลงนั่นให้อยู่จับคู่บนเนาะครับเนาะเพราะว่าพ่อแต้มได้เฮ็ดไว้แล้วหลัก10หลักหน่วยสูตรเก่าล่ะครับ FC สูตรที่พ่อแต้มได้ลงให้ FC ไปเนาะครับเนาะหลัก10หลักหน่วยบน FC ผู้ใดสูตรไปแล้วก็คือสิเฮ็ดแล้วเนาะครับเนาะครับเนาะจับคู่แล้วล่ะ พ่อแต้มยังบ่ทันแล้วเลยคำนวณเลขยังบ่ทันแล้วอยู่หลายมันหลาย ทั้งบ่มีเวลาเนาะครับ FC เนาะพ่อแต้มก็มีภารกิจไปข้างนอก ไปหาตัวเลขแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าหั่นละนำครูบาอาจารย์ เพื่อเอามาเบิ่งเปรียบเทียบกันเนาะครับ FC เนาะ ครับเอา สุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มมีแค่นี้เด้อครับเด้อ พ่อแต้มขออวยพร FC ทุกคนเนาะครับเนาะที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง นะครับเนาะวันที่ 16 สิงหาคม 65 ก็ให้ถูกหวยรวยเงินกัน นะครับเนาะ FC เนาะ วิ่งบน วิ่งบนตัวเดียว ครับเอา ลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มด้วยนะครับเด้อคันมักคันชอบนะครับเนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้ ขอกราบสวัสดีครับ